轻声音节的读法。
Pronunciation of neutral tone syllables.
桌子、盘子、椅子、裤子。
听录音并跟读，注意轻声音节的读法。
Listen to the recording and read after it. Pay attention to the neutral tone.
爸爸、妈妈、爷爷、奶奶、哥哥、姐姐、弟弟、妹妹、姑姑、叔叔、太太、星星、谢谢、看看、说说、尝尝。
听录音并跟读，注意后缀的读法。
Listen to the recording and read after it. Pay attention to the suffixes.
你们、我们、他们、人们、桌子、椅子、杯子、被子、舌头、枕头、石头、木头、前头、后头、里头、外头。
มาถึงตัวหนังสือการเขียนค่ะ 认识读体字 คำนี้อ่านว่าช่างใช่ไหมคะ โดยตัวมันเองเป็นเสียงที่สี่นะคะ เป็นเสียงที่สี่ แต่เมื่อสักครู่เขาไปตามท้ายคำว่าจัวเจอ แล้วก็ให้เอาออกเสียงเบาให้เป็นจั่วจือช่างนะ ออกเป็นจั่วจือช่าง บนโต๊ะ วิธีเขียนมีสามขีดค่ะ e e 二 e 二三นะคะ ลองเขียนดูสิคะ e 二三 e 二三นะคะ อ่านว่าช่างนะคะ แปลว่าบนค่ะ แปลว่าขึ้นก็ได้ อ่าแปลว่าเข้าร่วมอะไรนี้ก็ได้ช่างนะคะ ตรงข้ามกับช่างคือคำว่าเสี่ยนะคะเสี่ยแปลว่าลงหรือใต้นะ ตรงแปลว่าข้างล่างอย่างนี้เป็นต้นนะคะเสี่ยเคอเลิกอะไรอย่างนี้ค่ะอันนี้เหมือนกันสามขีดเหมือนกัน e e r แล้วก็ e r 三นะคะ e 二三一二三ค่ะ เปิ่นตัวนี้นะคะเขาบอกว่าจื่อสิงชื่อใจมู่นะอยู่ใต้คำว่ามู่ตัวหนังสือตัวนี้คือเหิงชู่เพียหน้าเจอตัวนี้ตัวเดียวอ่านว่ามู่ค่ะแปลว่าไม้นะคะ อันนี้มีขีดตรงกลางใต้คำว่ามู่ค่ะอ่านว่าเปิ่น เปิ่นปกติแปลว่าจุดเริ่มต้นหรือว่าเป็นรากฐานหรือเป็น แบบเบสิกนะเปิ่นปกติมันจะแปลว่าเบสิก แต่ในนี้เปิ่นเป็นลักษณะนามในที่นี้หมายถึงแปลว่ารากเลยเนาะ the root of everything ใช่ไหมคะรากฐานหรือว่าที่แท้ที่ผ่านมาเป็นความเป็นจริงคืออะไร เปิ่นในที่นี้แปลว่าเล่มนะคะเปิ่นประกอบด้วยขีดต่างๆเช่นหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะคะ一二三四五一二三四五一二三四五นะคะลองเขียนดู ทีนี้ตัวนี้อ่านว่ามั่วค่ะมั่วแปลว่าปลายนะปลาย ตัวหนังสือตัวนี้ข้างบนขีดบนจะยาวกว่าขีดล่างเห็นไหมคะ e 一二一二三一二三四一二三四五นะทีนี้มาดูนะคะฮั่นจื้อเจียโก้โครงสร้างของตัวอักษรจีนตัวนี้เขาบอกว่าห่อหมดเลยค่ะฉวนเป้าเหวยก็คือล้อมรอบครบเลยนะฉวนเป้าเหวยเจียโก้โครงสร้างแบบ complete enclosure ก็คือล้อมครบเลยอย่างเช่นตัวนี้ค่ะซื่อนะซื่อเห็นไหมคะล้อมครบเลยปิดเลยแล้วก็กัวกัวประเทศ ทีนี้มาดูฝั่งตัวหนังสือกันบ้างตัวหนังสือฝั่งตัวนี้ค่ะ กัวจื้อ นะคะกัวเป็นลักษณะตัวหนังสือที่เป็นกรอบใหญ่ๆนะ กรอบใหญ่ๆอยู่ข้างนอกนะคะกับตัวนี้นะ คำนี้เขาบอกว่าตัวหนังสือที่เป็นกรอบข้างนอกเนี่ยมักจะหมายถึงสิ่งที่ถูกล้อมไว้นะคะโดน trap ไว้ก็คือถูกขังไว้นะพระมหากษัตริย์ถูกขังไว้ใช่ไหมกัวนะคะประเทศประเทศ แล้วก็ตัวนี้ขังไม้ไว้ข้างในนี้อ่านว่าคุ้นลำบากนะโอ้ลำบาก คุณเป็นคุณลำบาก มาดูตัวนี้ค่ะซื่อจื้อผังนะคะ มันการเป็นการเปลี่ยนตัวรูปมาจากตัวหนังสือตัวนี้นะคะ ปกติมักจะเกี่ยวข้องกับการบูชาบวงสรวงหรือไหว้ต่างๆ จี้อะไรอย่างนี้เกี่ยวกับเทพ เช่นตัวนี้ค่ะ ซื่อ ซื่อแปลว่าเห็น นะคะ ซ้ายนะคะ เห็นหรือสายตา จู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  อันนี้คืออวยพรนะคะ จู้ 祝你生日快乐祝你身体健康祝你อวยพรคุณอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็นลักษณะเหมือนตัวนี้ค่ะ เหมือนจุดธูปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมีควันขึ้นนะ เอาล่ะ你的桌子上有什么ให้บอกเราซื้อมาคนละหนึ่งประโยคว่า你的桌子上面有什么ในตอนนี้你的桌子上有什么แล้ว你的椅子下面有什么ใต้เก้าอี้ของคุณมีอะไรบนโต๊ะของคุณมีอะไร